รู้สิอะไรอ่ะ
ที่ห้องเบอร์
ราคาเลยตั้งแต่เมื่อไหร่อาจารย์
เมื่อเช้าหนูสั่งมา
ไม่ค้างโอเคใครค้างออกเข้าใหม่ปะ
ผัดขิงด้วยหนูอยากกินมาก
พวกคุณใช่ไหม
ค้างตอนที่พูด
หนูไม่หิวแล้วอะ
พูดตอนไหน
เอาใส่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้เช้าได้
พูดตอนไหนจ๊ะ
เองไม่มีตั้งเก็บไว้เนาะ
อุ้ยหนูชอบเพลงนี้
คือพี่ฟ้ารู้สึกระแวงแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆ รู้สึกว่ามันเหมือนแบบโดนปิดกั้นบ้างอะไรบ้างเหมือนกับในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือตอนนี้โดนปิดกั้นฉ่ำเลย พี่จะหล่อไปเพื่อใคร
ชื่อเพลงอะไรวะ
ไม่รู้เลยค่ะไม่มีเลย
เกลียดท่องเบอร์สี่
ก็มันทำเวอร์ชัน
ไม่มีใครไม่มีใครแล้วก็ไม่มีใคร
อ่ะ เดี๋ยวกูแกะให้
Hi the fam How are you today?
แกะป้ายด้วยที่
Do you miss me ไหม
แกะไปมันต้องตัด
เหนื่อยไหมนิดนึงครับ
พี่น้ำย้อย
มันต้องใช้กรรไกร
ที่ห้องเบอร์
ยายดอนเอากรรไกรมาให้ด้วย
Do you miss me ไหม Thai fan Inter fan คิดถึงกันหรือเปล่าพูดมาสิ
เอาเธอไป ดอนเอากรรไกรมาให้หน่อย
สวัสดี 8,500 คนดูครับ
ลิ้นชักแรก
ไม่มีอะไรเลยไลฟ์นี้
ลิ้นชักแรก
คิดถึงเฉยๆวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขวามือ
อ๋อจะเล่าให้ฟังวันแม่ ฟังนะ มีเรื่องวันแม่คนอื่นไม่รู้เป็นไงแต่วันแม่พี่ฟ้า เมื่อเช้าโทรไปหาแม่บอกว่าแม่ สวัสดีวันแม่นะรักแม่นะอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็คุยกันแป๊บนึงแล้วแม่ก็บอกพี่ฟ้าว่า เออแม่อะ ปวดขามา 2-3 วันแล้ว ไม่รู้เป็นอะไร พี่ฟ้าก็ อ้าวแล้วไปโดนอะไรมานะนี่นู่นนู่นนี่นั่น เขาบอกว่าเขาไปล้มมาก็เลยอ้าว แล้วทำไมปล่อยให้ปวด 2-3 วันใช่ไหมคุยไปคุยมา เราก็เลยบอก ก่อนวางสายเอ้า อย่างนี้แม่ก็ ว่าจะโอนเงินให้ไปเที่ยวกับหลานซะหน่อยไม่น่าจะไปได้แล้วแหละสงสัยต้องพักแล้ว แล้วแม่พี่ฟ้าก็บอกว่า เอ้ยแต่มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ก็เริ่มดีแล้วนะมันไม่ค่อยปวดแล้วเขาว่างี้ เป็นอย่างนั้นสเต็ป เป็นเช่นนั้น หายปวดเลย นะคะ ตัวไม่ได้ไป แต่ส่งพวงมาลัยออนไลน์ไปแทน เป็นเช่นนั้น
เอาถุงมาเลย
กินข้าวหรือยัง กินแล้วครับ กินที่สยามมา ไปสยามก็คือเจอคนเยอะแยะมากมาย ว่าจะเดิน ก็เดินได้แป๊บเดียว เพราะว่าพรุ่งนี้ออกกอง
เอากรรไกรเนาะ
ตี 5นะคะ ช่วงนี้ อู้ thank you for gift ขอบคุณค่ะ
เอาถุงมา
ไปไปมาๆจะหมื่นคนดูละ คิดถึงกันใช่ไหมล่ะ ก็คือช่วงนี้พี่ฟ้าจะออกกองเช้ามาก ตี 5 6 โมงอยู่อย่างนี้นะคะช่วงนี้ที่
อ๋อหมดแล้วเหรอ นู้นอ่ะ
ถ่ายหนัง Secret อยู่
อันนั้นบาร์บีคิวเจตนา
ในเดือนนี้ทุกคนจะได้รู้แล้วว่าเรื่องอะไร
ในตู้ไม่มีแล้วเหรอ
จริงๆบางส่วนก็รู้แล้ว แต่เขาน่าจะแบบประกาศเป็นทางการเนาะ เดือนนี้แหละ
พี่บันพี่บัน
มานานยังไม่นานเพิ่งมาครับ
เปิดประตูไปหน้าบ้านมันจะมีถุงชุดอยู่ถุงนึงเล็ก
ร้องเพลงหน่อย หนูไปนอนแล้วนะ ฝันดีครับ I don't understand but อะไรนะ อ่านไม่ทัน What are you doing? Miss you. รีบพักผ่อนกำลังเคลียร์ของกันอยู่ค่ะ วันนี้พี่ฟ้าไปเดินเล่นช้อปปิ้งมา ก็เลย ให้ อาจารย์พี่ซันดอลลี่ช่วยกันเคลียร์ของค่ะ ป๋าปานี้ป๋าแบบไปช็อปมา
ๆอยู่ข้างตู้รองเท้าซ้ายมือถุงสีเทา
วันนี้มียิงธนูด้วยฝากรายการตีท้ายครัวไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ตีท้ายครัว
หมดแล้วนะ เดี๋ยวซันมีป้ายอีกป่ะ
จะได้ดู 24 สิงหาคมนี้ค่ะ
หนูเป๊ะปะ
มียิงธนู มีกิจกรรมมากมาย
ความจำเพื่อนเป๊ะปะ
รักป่า
เพื่อนต้องสั่งไหมเพื่อนว้าย
ว้าย สวัสดี 12,000 คนดูครับ
อันนี้ที่หนูสั่งหรือเปล่า
Xin chào Mabuhay Hola Say hi Interfan Malaysia 你好
นี่ของเยฟ้าป่ะ
Cảm ơn
อืม เอาวางไว้ก่อนแม่วางข้างล่างก็ได้หู บนตัวหนูเต็มแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ถ่ายรายการตีท้ายครัวที่บ้านใช่ไหม ก็เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ถ่ายที่คอนโด ก็คือ มีแฟนคลับ นะคะ มารอพี่ฟ้าที่นิติเต็มเลย <laughs> หลังจากรายการออนไป นะ ก็มีแฟนคลับ มานั่งรอที่นิติบ้าง มาเคาะห้องบ้างนะคะ รู้ไหมว่าเขารู้จากอะไร ว่าห้องอยู่ตรงไหน เขารู้จาก มุมห้องกระจก Thank you มุมห้องหน้าต่าง หลังจากนั้นพี่ฟ้าก็ไม่คิดจะเปิดอีกเลยค่ะ นี่คือเหตุผล
ว้าอยากได้อ่ะอันเนี้ย
ซึ่งเวลาเราอยู่คอนโดเนี่ยการจะขอ
จะได้
ของใคร
กล้องวงจรปิดมันเป็นเรื่องยุ่งยากนิดนึง
ของหนูเนี่ย
แต่พอมันเป็นที่บ้านเนี่ย
ไม่อยากได้
บ้านเราติดกล้องวงจรพี่ฟ้าคือติดรอบบ้านเลยอะ ติดรอบบ้านเลยอะกล้องวงจรบ้านคนอื่นมีกี่ตัวไม่รู้แต่บ้านพี่ฟ้ามี16ตัว
16 ตัว
อันนี้คืออะไรอะเย็นไฟเหรอ
พี่ฟ้าขอสีแดงได้ปะ
อยากจะสีแดง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะเอาไว้ใส่ไปกอง
พี่ไม่ใส่หรอกสีแดงมันไม่สวย
ใส่
ไม่สวยนะ มันต้อพระ
พี่ซันอย่าเอาไปยืดเดี๋ยวมันหลว
โอ้โห
ม
แค่จับ
หนูใส่ได้5 คนค่ะ
คิดถึงเหมือนกันเดี๋ยววันที่16น่าจะได้เจอแฟนคลับแล้วนะคะที่ลิ
อุ้ยพี่ดอนนี้แกะหนูทำไม
อะไร
ดิ
ที่ชาร์จแบต
ที่
มึงไม่มาบอกหรอกว่าพวก ว่าไหนเป็นของใครพวกกูก็แกะ
ลิโด โอเคเกือบแล้ว
แกะไหมสรุปแกะหมดใช่ไหม
เกือบได้พูดอีกชื่อหนึ่งแล้ว
แกะหมด
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเมื่อกี้เกือบจะพูดอีกชื่อหนึ่งแล้วกูเกือบจะไม่พูดลีโดแล้วเป็นไงล่ะ เสียงในหัว Thank you for gift guy ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ จะล้านหัวใจแล้วเห็นไหมล่ะ สวัสดี 14,000 คนดูไม่นอนเหรอคะ
นี่น้ำตาลิ้น
ใช่ครับ
ใครพิมพ์ดิวโดเดี๋ยวบล็อกเลย
ฉันกินไอ้นี่หมดน้ำอัดลม
ทะลึ่ง รองานแสดงปังๆรอเลยค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันไม่กินน้ำอัดลมเธอยัง
รอเลยเพราะว่า
เธอรู้ปะ
อุ้ยพี่พัดขอบคุณครับขอบคุณครับ
เธอรู้ไหมว่าฉันไม่กินน้ำอัดลมเธอรู้ปะ
เพราะอะไร
ไม่เคยได้เลยอันนี้
ไม่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉัน
ใช่
เวลาใครพูดว่าเวลาไปข้างนอกแล้วทุกคนยื่นน้ำอัดลมให้ฉันอะเพื่อนฉันจะงอน
โอ้ thank you
ทุกคน เพราะว่าถือว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำไมถึงจำไม่ได้
มันลึกจริงมันลึกจริงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้พี่ฟัด กลายเป็นคน
ถ้าไม่แม้แต่ จำความได้อะ
แปลกไปเลยอะไม่ได้แปลกหรอกเป็นคนนิ่งไปเลย
ไปเอาถุงดำไปดอน ใส่พวกนี้
เป็นคนนิ่งอะ แล้วก็บอกตัวเอง สามารถแยก ตัวละครตัวเองได้อะเพราะว่า เอาจริงถ้าไม่มี
ถูกเอา
เพื่อนๆไม่มีคนรอบข้างนะคอยดึงอะ
นะ
บางทีอาจจะลืมตัวตนความเป็นอิงฟ้าไปพักหนึ่งเลยอะเพราะว่ามันง
นี่คืออะไรสเปรย์เหรอ โรม
งว่าวันนี้เราเป็นใครอะ คือต้อง จริง ต้องพยายามดึงกลับมาเพราะว่า อย่างบางวันที่ไปถ่ายก็ถ่าย
ฉันอยากได้ถุงอะไรนี้มากเลยนะ
เกิน 12 ชั่วโมง
เพราะว่าอะไรปะเพราะฉันหาถุง
บางเรื่อง
โอ้มันคือของจนได้เลิกอะ
ก็ สวิตช์อะวันนี้ ตัวหนึ่งพรุ่งนี้อีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น่าจะสั่งเองปะ
ไม่
ร่มยูวีอ่ะ
มันคือ ครีมกันแดดยี่ห้อเนี้ย
สวัสดีคุณอีฟค่ะ
อ๋อ
มันน่าจะใส่ลงได้อะ
พี่ฟ้าเมาไหมไม่เมาทำไมดูเหมือนคนเมาอ๋อ ไม่เมา
กล่องไม่ได้กล่องอ่ะต้องไอ้นี่ไม่งั้นอ่ะเขาไม่
ไม่ได้ดื่ม
ใครบอก
เยซันบอก
ก็ใส่ถุงดำจะรู้ได้ไง
ต้องรื้อ
ฆาตกรรมจำไม่ได้ใกล้จะจบแล้วใช่ค่ะพุธพฤหัสนี้ก็ หมดแล้วครับ สวัสดี 15,000 คนดูครับ ง่วงไหมก็ง่วงค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ก็คงจะ อาบน้ำนอนละ ชีวิตมีอยู่แค่นี้แหละช่วงนี้มีอยู่แค่นี้เลย ไปนอนด้วยกันปะล่ะ นอนคนเดียวมันเหงาอ่ะ Thank you Thank you วันนี้ตื่นเช้าช่วงนี้ตื่นเช้าจริงๆอุ๊ย เอื้อยครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้ สายเปย์นะเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดอลลี่นอตดี้แบชชี่ เคลียร์ขยะก่อนสิ จะได้ล็อตเร็วนี่
ขอบคุณเอื้อยครับด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ฉันจะเก็บถุงกระดาษไหม ที่ฉันไป
ฉัน
Do you miss me ไหม the fan? What are you doing? How are you today?
อะไร
ไปตักผ้าแบบนึงจะตักผ้าอะไร
ใช่ตอนนี้ IG ก็คือนั่นแหละค่ะ โดนปิดกั้นเหมือนพี่ฟ้าเข้าไปดูก็คือปัญหามันเหมือนกับว่า
ไม่กางเกง
แต่มันเป็นหลายคนมันไม่ได้เป็นแค่พี่ฟ้าคนเดียวหรอก สิ่งที่จะช่วยแก้ได้ก็คือนั่นแหละอาจจะต้องเป็นการช่วยผลักดันเรื่อง โอ้ มามี ใช่ไหม มามีโทนี่ขอบคุณครับ แล้วก็สุขสันต์วันแม่นะคะมามีออนไลน์ทั้งหลายแหละ ของพี่ฟ้าของอิงอิง ของอิงอิงฉามฉวบ สวัสดี 16,000 คนดู
อุ้ยพ่อดีจัง
ใครเธอชอบอะไรกันแบบเนี้ย
เมื่อกี้พี่ฟ้าพูดเรื่องอะไรนะ
เธอเคยเห็นฉันใส่แบบนี้ปะ
ก่อนน่าจะพูด
ไม่เคย
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
มันของสปอนป้ายายดอน
ร้านนี้น่าจะรื้อซื้อมา
อ๋อ IG นั่นแหละ ก็คือมันโดนปิดกั้นเป็นใครที่เหมือน
เอานี่แว่นใครอ่ะ
IG สมัคร
เกือบทิ้งแล้วนะ
แล้วกรอกอายุ ไม่เกินเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ จะมองไม่เห็นโพสต์นั้นอะไรเงี้ย ก็ฝากทุกคนช่วยหน่อยละกันนะ มันอาจจะต้องแก้ด้วยกันช่วยกันคอมเมนต์ something like that มั้งไม่รู้เหมือนกัน
มันเข่าจริงเหรอดอน
หนูไม่
จริงพูดไม่ได้หรอก ทุกคนไม่ต้องพิมพ์คำว่า I นี่แล้ว
พี่ฟ้าใส่นะ
พอไม่ต้องพิมพ์ละ <laughs> Thank you ไปแล้วครับ โชคดีครับ เลือกสียางให้หน่อยพี่ฟ้า สีฟ้าค่ะ ไม่แจ้งเตือนเลยเนี่ยเป็นไงแหละ สวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่ แฮปปี้ แล้วก็
ไม่คนมาไหว้เธอปะ
หม่ามีออนไลน์ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ
อาจารย์ อาจารย์
วันพี่ฟ้า
มีคนมาไหว้เธอมาไหว้แม่
พุ่งตรงว่านับ
มี
เขาดาวถอยหลังให้ถึงวันที่
เยอะเลยล่ะ
16
เขาไหว้วันครูกันปะ
จะแย่อยู่แล้ว เพราะว่าอยากเจอสวาย อยาก
เอาไว้แม่เนาะ
เติมสวายมากๆ คิดถึง มากๆเลย
ฉันผิดหวังกับเต้ยมาก
ไม่รู้ยังคิดถึงกันอยู่ไหม
เรื่องเลยอะ
ฉันเข้าใจว่านางเป็นผู้ชายตัวเล็ก
มันก็ตัวเล็กมาตั้งแต่แรกแล้วไงมันไม่เคยตัวใหญ่
เออ
Thank you.
ฉันก็เลย ไม่เอาละ เธอเห็นไหมล่ะฉันไม่รักกันนางเลยหลังจากนั้นอะ
Handsome, I think so.
ไม่เอา กูเดินไปเอาละเพื่อน น้องกูยอมไปเอา
I'm agree with you.
เพื่อน ไม่โอเค
ไม่ เสียใจอุตส่าห์หลงรักมันมาก
อ่านไม่ทันแล้วทีนี้ ยากละ ยิ้มเยอะๆพยายามยิ้มอยู่ค่ะ
ๆมันสูงกี่เซน
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือมันเหนื่อย
170มั้ง
<laughs> มันเหนื่อยจนบางทีพี่ฟ้าก็ยิ้มไม่ออกเหมือนกัน
บ้าฉัน170นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น่าจะ 170นะ พูดจาใส่รองเท้าส้นสูงไหมไม่ใส่รองเท้าเตี้ย
พี่ฟ้าพูดใต้ให้ฟังหน่อย เหยียดแมมหัวครก ถ่ายแบบเท่มากครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
ไม่หยาบ
ของ
นะพี่ซันของพี่ซัน
ไม่หยาบสิ เคยมีคนบอกว่ามันเป็นคำไม่หยาบ
อยาก
หัวครกแปลว่ามะม่วงหิมพานต์
ไม่ใช่ พูดไปเรื่อย
ใช่
หัวครกนะมะม่วงหิมพานต์
ใช่ มะม่วงหิมพานต์
ใครบอก
อ่ะ ฉันคนตายอ่ะ
เออว่าอาจารย์ไป
พรุ่งนี้วันเกิดหนู สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนูมีความสุขมากๆนะคะ
แต่ไม่ชอบไม่ชอบแต่
ใคร
เลิกลงเลิก
แฟนเหรอ
เขาจะลงรูปชอบ
พอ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 
ชอบลงรูปไม่ได้หรอ อ๋ออีดำ
โอ้ยอ่านไม่ทันอะ
จำแบบได้ปะ ไอ้นั่นอะที่เป็นภาพ
ตั้งชื่อแมวให้หน่อย
จำได้ไหม
คอย
ที่เราไปตอนนั้น จำได้ไหม ที่ไปด้วยกัน
อ๋อ อีช่างแต่งมา
เออทุกวันนี้ยังคุยอยู่แบบ
อ๋อ
เออแล้วจริงแบบ
ชื่อมุกมิก
เธอฉันมองแบบ
มุกมิก ภาพไม่ได้ค้างพี่ฟ้าค้าง พี่ฟ้าค้างเอง
มันก็แบบ ปัจจุบันไม่เดิน
เจียโมเตียโม Go PK
เออ
ขอสามท่า
อืม มัน
Hello, nice to meet you, nice to meet you. I'm อิงฟ้า อิงฟ้าวราหะ Nickname ฟ้า I'm 30 year old. I'm a single actress, beauty pageant. Nice to meet you. And you? Who are you? <laughs> Who are you? ที่เท้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนมันเมื่อย เพราะว่าโซฟาพี่ฟ้ามันค่อนข้าง อะไรเงี้ยมันก็เลย <laughs> บุ๋มลงไปแล้วมันเมื่อย <laughs> ว้ายโป ไม่มีคนห่วงอะทำไงดี
เออแต่ที่เธอแบบเห็นชอบคุยแบบ
แม่อิงฟ้าหนูรักแม่นะโอเค หนูมากินนมพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ไม่มีลูกนะ
อืม
มันก็ผ่านไปแล้วแต่แบบมัน
โอเค อ่านไม่ทันละ From ฟิลิปปินส์มาฮากิตา พี่ฟ้าได้ออกกำลังกายบ้างไหมออกค่ะ เปิดเพลงเต้น หมามีรักนะ รักเหมือนกันค่ะ อยากให้ PK อะไรนะคะ อ่านไม่ทันละ ใช่ คนดูดูเยอะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะด้วยเพราะว่าทุกคนส่งของขวัญเยอะด้วยไหม มันก็เลยทำให้เหมือนแบบเปิดการมองเห็นน่ะ นาฬิกาสวยใช่ค่ะ สนใจเอาไปเทรดต่อไหม?